กราบหุ่นซิส ซุปตาร์สาวกับชุดเว้าแหวกสวยสับจนโฟกัสผิดจุด เบนเข็มมาจับใหม่ร้องเพลงมีซิงเกิลแรกในชีวิตเป็นของตนเองแล้ว สำหรับซุปตาร์สาวลูกครึ่ง ใหม่-ดาวิกา โฮเน่ ที่เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปหมาดๆที่มีชื่อว่า ชอบเป่าเนี่ย ซึ่งนาทีนี้กำลังเป็นไวรัลฮิตเต้นกันเป็นชาเลนจ์ติ๊กต็อก แต่เจ้าตัวก็ยืนยันไม่ทิ้งงานแสดงไปไหน ล่าสุด ใหม่-ดาวิกา ก็ได้สร้างความฮือฮาอีกครั้งกับลุคสวยฟาด บาดจิตบาดใจร่วมงานอีเวนต์ โดยงานนี้เธอมาในชุดเดรสสีดำรัดรูป มีดีเทลแหวกเว้าโชว์สัดส่วนช่วงเอวเอส เป็นอีกหนึ่งลุคเรียบหรูดูแพง แต่สวยสะกดสายตาผู้คนได้ทั้งงานจริงๆ